อ๋อสวยเลยสวยเลยคูณ10โอ้โห แม่ ไว้โตแล้ว แบบนี้สิสวยเลยเนี่ยสวยเลยเนี่ย สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีจ้าบ้านเราเด้อบ้านเราเด้อมาล่ำมาล่ำมาล่ำบอมามาล่ำมามาแรง หมอลำเขามาตอนเย็นเขาไม่มาตอนนี้หรอก หาจะเอาเหรอ เอ้ยบอดีไหม เอ้ย เราวิ่งไม่ทันเธอแล้ว เราไม่มี เราไม่มีอะไรเลย สวัสดีทุกคนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ อย่าทำน้อนนะน้อนโตแล้วนะอย่าทำน้อนนะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่เดชาด้วยนะครับ มาทำไมนั่นน่ะฮะมาทำไม แม่ หาตัวใหญ่ๆไม่ค่อยจะมีอะไร เราทำภารกิจอยู่ตอนเนี้ย สวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะมาแล้วมาแล้ว เอ้ยคิดอะไรอยู่นะคิดอะไรอยู่อ๋อแม่ เหมือนตอนนี้มันคิดไปซื่อเลย งาม ไงไม่แท้มันก็ปกติอะพี่นะเป็นเรื่องปกติ หรือมันไม่ปกติหนูก็ไม่รู้ อ้าวชิบหายแล้วมีคนแตกด้วยแถวนี้มีคนแตกด้วย อ้าวก็แบ่งบ้างสิเฮ้ย บ่แบ่งกันกินอ่ะบ่แบ่งกันใหญ่สบอสิใหญ่ผู้เดียวบ่ เออบอดีไหม มันก็เป็นเรื่องปกตินะของเราที่จะโตไว เนี่ยเราอยากล้อมตัวเดียว เราก็อยากล้อมเขาอยู่แต่เราล้อมไม่ได้อ่ะทำไงล่ะ เออส้มมาแล้วส้มมาแล้วส้มล้อมแล้วส้มล้อมแล้วส้มล้อมแน่ๆเลย สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เนี่ยทำไมมันไม่มีหนอนใหญ่เลยวะมันมีแต่ตัวเล็กๆเนี่ยฮะ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อเล่นกับหนอนตัวเล็กนะ เราเกิดมาเพื่อโต เราจะไม่เล่นกับหนอนตัวเล็กเข้าใจไหม เข้าใจไหม บอกน้องเจ้าของบอกน้องเจ้าของ มันต้องมีสิมันต้องมีสิ แบบเขาแบบ big size อ่ะใหญ่ๆอ่ะ ว่าเอาเดอร์ size S อ่ะ เฮ้ย ทำไม มันเป็นอะไร เนี่ย แม่ตอนแรกก็โตไวซะเหลือเกินแล้วเราเนี่ยแม่ ของแท้จริงๆแต่ทำไมกระตกวะ ฮันแน่ค่าเน็ตยังไม่จ่ายได้แน่เลย เดี๋ยวหาทางแบบไปเล่นตรงอื่นก่อนนะทุกคน ไม่ไหวเลยตรงนี้ไม่ไหวเลย ที่นี่ไม่ไหวเลยเราต้องลงล่างซะแล้ว เนี่ย อ้าวมาแลนแข็งนอนหน่อยละได้บ่มีเวียกปะไหน มาแลนแข็งนอนหน่อยซื่อๆดอก บ่ได้มารอมไผบ่ได้มาขาไผทั้งนั้นบ่ได้มาขาไผทั้งนั้นบ่มีหยังทั้งสิ้น เราอยากหนีออกจากหนอนน้อยมากเลยอ่ะเราต้องมาทางนี้เราต้องมาทางนี้ แม่หนอนน้อยมันเอาเรื่องจะจัดเลยโอ้ยลูกผู้ใดเนี่ยฮะลูกผู้ใดอ่ะ มาเก็บลูก เนี่ยเราเห็นทางใครไหวๆเนี่ยแม่เราเห็นแมวน้อยอ่ะทุกคน แมวน้อยนี่มันน่าจัดซะเสียจริงเลย เราตามแมวน้อยไปตามมันไปตามมันไป เดี๋ยวมันก็มีตัวใหญ่ๆเองแหละ สวัสดีจ้าสวัสดีพี่เจนลงด้วยนะคะสวัสดีครับ แม่เจอกันเช้าสายบ่ายเย็นเลยนะเราอ่ะ เนี่ยต้องมาเล่นกับหนอนแบบนี้แม่สมน้ำสมเนื้อ ค่อยสมน้ำสมเนื้อไปหน่อย อ้าชบุญ เอาจาดบ่ติงเลยว่ะมาเนี่ย มานี่จาดบ่ติงเลยมานี่จาดบ่ติงเลยตัดหน้ามันตัดหน้ามันโอ้โหแม่ เรียบร้อยเลยหนอนน้อย สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีครับ แม่ นี่เราต้องมาอยู่ตรงนี้ ค่อยสมน้ำสมเนื้อได้ไหมล่ะ เราต้องล้อมสักตัวเราก็กินเราถึงจะติดอันดับนะทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องทำภารกิจอันดับแรกก็คือต้องไปหาล้อมเขา ไม่ใช่ให้แต่เขาล้อม นี่ไซอ่ะ เดี๋ยวหัวมันหมดนี่แหละ มีนานเดียวก็สิออมมันเบิดแบบนี่หรอวะ30 ล้านเด้อมานี่ ได้เลยพี่ใหม่ได้เลยได้เลย หนูรับปากแล้วนะแต่หนูไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำได้ไหม หนูจะสู้ให้ถึงที่สุดหนูบอกไว้เลย หนูจะไม่อ่อนแอ ไม่อยากอ่อนแอกระแตกใครกินสักตัวได้ป่ะ เราไม่อ่อนแอหรอกแต่เธอแตกสักตัวได้ไหม เฮ้ยถ้าพี่แดงแตกได้คือเรียบร้อยเลยนะ เราติดอันดับเลยทันทีนะพี่แดงนะคิดดีๆคิดดีๆถ้าจะแตกก็แตกได้เลยนะ ไม่ต้องรอไม่ต้องรอ เอ๊มันออกว่ะ มุดไปแตกนะแม่มึงแตกนะแม่ มันมุดว่ะทุกคน เอ๊ะคูณ10ก็เลยเบิร์ดซ้ำ อันน่ะ ไม่เราอ่ะไม่ได้มาล้อมฟ้าเราจะล้อมพี่แดงเข้าใจไหม พี่ฟ้าหลบก่อนพี่ฟ้าหลบก่อนเร็วลูกเร็วเร็วเร็ว อะไรนะอะไรน่ะนะอะไรนะ อันนั้นหน่อยนี่ไม่อย่างอีก สวัสดีครับสวัสดีพี่นักรบลุ่มแม่น้ำโขงเลยนะคะสวัสดีจ้า มากับพี่ตาเด็กหน่อยเด้อแถวเนี่ยแม่ สงสัยต้องเป็นวัยรุ่นกินหนอนแน่ๆเลยพวกเด็กน้อยพวกเนี้ย สวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีตอนสวยๆสวยแล้วเนาะสวยแล้วสวยจริงๆ มันมาแตกจากโตเลยวะ โอ้ เราต้องล้อมมันให้หมด เราต้องล้อมมันให้หมด ให้จบๆไป แต่ไปไม่ได้ทำไงดี กินว่าเบอร์ดอกพี่แดงยาวคักใช่เหรอ ไม่ได้หรอก มันต้องกินหมดแล้วก็ต้องกินคนเดียวด้วย เนี่ยแล้วเขียวก็เกิดไอ้ฟ้าแตก เกิดขึ้นตะพืชตะพืชตะสูด้า มันต้องได้สักคนสิแม่ เออวะ พี่แดงยาวจริง แม่ถ้าไม่ติดเด็กน้อยเนี่ยเรียบร้อยไปหมดแล้วได้บอกเลย ถ้าไม่ติดเด็กน้อยเรียบร้อยกันหมดหมดนี้เลย ลูกไอ้ขีโมไปซาดาเดอร์ ไม่ต้องหมั่นไส้นะเพราะยังไงก็หมั่นไส้กันอยู่แล้วไปตรงอื่นก่อนไปตรงอื่นก่อน มึงเจอเดี๋ยวมานะทุกคนเดี๋ยวมานะแป๊บหนึ่ง ไปจ่ายค่าเน็ตก่อน แม่เน็ตข่อยเลยเน็ตเจ้าสะดุดเน็ตหนูค่ะเน็ตหนูตกไปหมดเลย มึงเจอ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  เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง